Skin วอลเลอร์พาร์ท อะไรวะ อันที่แล้ว เอ๊ะ หรืออันนี้วะ skin วอลเลอร์พาร์ทอันนี้ละกัน สวยนะ แม่สาวดอกบัว เออ เจอฟอร์เรน ซีเนียลโรมเหรอ วะ สีฮวน เขาตั้งชื่อว่าสีฮวน สีฮวนแปลว่าชอบ วอสีฮวนนี่ ฉันชอบเธอ <laughs> อ้าว อยู่ดีก็ภาษาจีนมาละค่ะงง ข้างบนเป็นใครนะ
Is wisdom.
ฟอร์เรน ฟอร์เรนโลตันด้วย เอาซี่ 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 เราเจอวีล่า ใจของฉันให้เธอนะไปอีก มาสิ มาสิ มา มา จะสู้กับปลาเหรอ อ้า อย่านะ <laughs> โอเค หลังจากช่วย mage เคลียร์ creep กลางเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินไป sup carry ต่อ เออ แต่ว่ามาถึงแล้วเรามีเลือดแค่นี้นะคะ แล้วก็ carry เก็บเลือดหลังป้อมไปแล้ว ฉะนั้นเราต้องกลับบ้านค่ะ <laughs> มาช่วย แล้ว
Magic must be bound by rules, emotions, and wisdom.
เยี่ยมเลย ถอยแป๊บ ป่าเขามา ล่างสาม เลนนี้มันฮอตจริงๆเลย อะ เมดเราก็โดนเก็บไปอีก ทำไงดีอ่ะ <laughs> กลับไปเติมเลือด carry ก็ยืนคนเดียว เปขาป้อมแน่ถ้าเราไม่อยู่ เออ ป่าโดนคิว เออ เอาคืน เออ โอ้โห อะไรเนี่ย เออ ไม่เป็นไร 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 แต่ข้างล่างกำลังจะเป็น กลับได้ยังอ่ะ กลับไปเติมเลือดได้ยังอ่ะ หรือว่ายังไง
สวัสดีครับ
โอ้โห วีล่ามา ไปไหนไม่ได้ละ อืม โดนหัวใจจนได้ ตายแน่ ไม่มี ulti เออ ulti มาพอดี เกือบตาย กลับบ้านดีไหม กลับบ้านได้ไหม โอเค กลับบ้าน เออ เอ เอฟ เค ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย ป่าเขาอยู่ล่าง
The only constant we have is change.
โอ้โห ฟอร์เรนตึงอ่ะ โล่ทองเลยนะ เอามาจ้ามาแล้วเหรอ เอาคือเราจะไปช่วยได้ไง ป่าป่าก็อยู่นี่ตลอดเวลา เดินไปไม่ได้
I still believe in the light.
และซีเนียลก็มา นี่นะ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 นี่แน่ ต้องได้ขาป้อมสักทีแน่เลย ดูทรงแล้วมีแต่คนป้วนเปี้ยนแถวนี้ เออ ว่าแล้ว ไม่นะ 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 เฮ้ย แต่ carry เรารอดและเก็บ double kill เป็นไง carry ตัวจริง ทางนี้ก็มีมวย mage เออ <laughs> แล้วฟอร์เรนไม่ตายด้วยนะ เลือดอยู่กับจุ๋งนึง
Taking justice into my own hands.
มาแล้วครับผม สาวขายปลามาช่วยแล้ว เยี่ยมเลยเป้ พอเสา ล่างเราแตกมาแล้วค่ะเราก็
Magic must serve the right cause.
เดิน roam ได้เลย เดินไปทั่ว map เลย เออ มันต้องงี้ หืม ฟอร์เรนอีกแล้ว
Must be bound by rules,
เขาอาจจะไม่ได้ call กันหรือเปล่า
emotions,
อาจจะแบบแค่ดู
and wisdom.
map แล้วก็เดินซ้อนๆกัน <laughs> โอ้โห บนเข้า แตกแน่บนอะ นั่นไง เฮ้ย
Water flow.
อือหือ สาม สี่ ซีเนียลกำลังลงมา อือหือ ไปไปแล้ว คีร่าช่วยเราด้วย เดี๋ยวเราช่วยด้วย เดี๋ยวเราช่วย เดี๋ยวเราช่วย เออ ไม่รอด โอ้โห เขาได้ dark อย่าลึกนะ ฮะ เมื่อกี้เราลึกเหรอ เราเดินเลียบแม่น้ำไปกันป้อมนะ มันไม่มีคนกันอะ
Minahona the Parin, Ivalbanin. Let the water flow.
อืม อันติกับกดล้างไม่ทัน
For you.
นึกว่าจะตายฟรี เรา เราต้องแบบใช้ skill สองทำจังหวะ ดูว่าแบบมือมันพอจะทำให้ใครเข้าไป fight ได้บ้าง กลายเป็นว่าพอเราอยู่แนวหน้าเราก็จะโดน skill จนตาย แต่ก็ยังดีที่เราตายแล้วก็มีคนตายตามเราไป ที่เป็นฝั่งตรงข้ามนะ ไม่ใช่เพื่อนเรา
Shunizu Bavalho.
เออ เสาเราแตกไปละ offlane เราก็ตาย <laughs> เฮ้ย
The water is alive!
จะไปไหนฉันจะตีแก ตายแน่ ตายแน่ อื้อ กดล้าง
Hear the roar of the sea!
เฮ้ย คีร่าเกือบตาย flicker โยก ฮะ ไม่ได้คิวผมหรอก วีล่าป้วนเปี้ยนมากอะ เจ้าใช่ปะ ได้ เดี๋ยวรอก่อน รอของเราก่อน เจอแน่ โรมคนนี้จะคิวแกเอง <laughs> ดูการ์ตูนเยอะไปปะเนี่ย
The only constant we have is change. The most important thing that can be passed down
ดู ดูวีล่านะ
is wisdom.
อันติสวน เอาไงไวโอ เอาไง อื้อหือ ซีเนียลมาพอดี เดี๋ยวนะเราต้องซื้ออะไรอะต้องซื้ออะไร เออจนได้ซีเนียร์อุตส่าห์ช่วยทำไมไม่กลับบ้าน บัสเข้า เออมันต้องงี้เริ่มเล่นกันแล้วครับทีมผมเริ่มเล่นกันแล้วครับ ได้เสาเปล่า
Flow.
แต่ซีเนียร์ยังอยู่อ่ะ อื้อหืออื้อหือฟอร์เรนฟอร์เรนมาจากไหนวะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ช่วย offlane ไม่ทัน เอาแล้วใครกดเนี่ย เล่นก่อนมาเล่นได้แปดต่อสิบสี่เอง
Magic must serve the right cause.
เคลียร์ creep เคลียร์ creep จะโดนคนเคลียร์หรือเปล่า เรามี ulti เขาได้ dark แต่ฟอร์เรนโดน shutdown มันมันคุ้มใช่ปะการแลก เปลี่ยน
Magic must be bound by rules.
อืมซีเนียลลง
The enemy Dark Slayer has been summoned.
กดล้าง เออ สุดยอดเป้ เกือบตายอ่ะ <laughs> แต่ไม่ตาย
The most important, the only constant we have is change.
ดูนะดูซีเนียลจะมาแย่ง เออ เก่งมากลิเลียน่า สุด โดนไล่โดนไล่โดนไล่ โอ้โห ฟอร์เรน ทำไงดี ต้องการ creep เออ วีล่าอยู่ด้วยอ่ะ ไม่ระวังโดนหัวใจวีล่านะ <laughs> ตายเลยนะ ยิ่งแบบโจ๊กเป็นตัวแพ้เวทเงี้ย อืม คนอื่นอาจจะตายในชุดเดียว โจ๊กอาจจะตายในครึ่งชุดก็ได้นะ
I still believe in the light.
เออ อืม ฟอร์เรนมาเอา buff แดง โอะ จังหวะนี้ผมจะสวน เออ เป็นไง <laughs> ตัวแม่ ตัวแม่ flicker หนีบัตเตอร์ไฟ เอา เอา <laughs> จะมีคนตายเพิ่มไหม เอ้ย ฟอร์เรนโดนเก็บ เฮ้ย เยี่ยม สุดยอดไปเลย เราชนะ fight ว่ะเมื่อกี้นี้
Magic must be bound by rules,
เย้ เคลียร์ creep ดัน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 เสา
emotion, and wisdom.
ดันป้อม ดันเสา วีล่ามา แต่เรามี ulti
Passed down.
เฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนแล้วเราไม่มี ulti เฮ้ย เออ ตัดเลือดมาละ ซีเนียลลง ไวโอเลตมา เราจอแดง เราจะตาย เรามี ulti เราไม่กลับบ้าน เราเข้าไปช่วย เรากด ulti carry เราเก็บฝั่งตรงข้าม เรารอด เรา เรายังรอด เรายังรอดอยู่
Has destroyed a tower.
เฮ้ย เป้เก็บ triple kill เก็บเสาเขาด้วย ตีเสา ตีเสา ตีเสา
Destroyed a tower.
ตีบ้านเขาได้ไหม ตีไหม นั่นใครอะไวโอเลตเหรอ เฮ้ย เราจะตาย เราจะตาย โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ kill ติดติดกันได้ quad kill นะ เออ ได้อีกเสา เอาอีกเสาไหม เอาอีกเสาแล้วกลับบ้านกัน เยี่ยม creep เสริมไหลเข้าบ้านเขาละ
Destroyed a tower.
เอามาจ้าไม่กลับบ้านนะ กลับบ้านเร็ว ไม่มีเลือดจะช่วยนะ
Magic must be bound by rules,
ตายปะ
emotions.
อ่า <laughs> กำลังจะไปช่วยจ้า เฮ้ย เกินไป เป้เกินไป <laughs> ตรงนั้นมีวีล่าว่ะ ไปตีวีล่ากันปะ flicker เข้าไป
Magic must be.
มาสิ มาสิ จะไปไหน จะไปไหน จะหนีไปไหน ตอนแรกเธอเดินใส่เราเลย
Let the water flow.
เออ โอ้โอ้ยโอ้ย
Is this what true power feels like?
อันนี้คือจุดจบของคนแหลมนะคะ แหลมด้วยแรงแค้น <laughs> มาแล้วจ้า
Ivalbanin.
เฮ้ย เอาว่ากลุ่มนั้นไปเก็บ Butterfly กลุ่มนี้ล่ะ <laughs> กลุ่มนี้สามคน ฟอร์เรนไวโอวิล่า นี่แน่ เชอะเชอะเชอะ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เยี่ยม เก็บยกตี้
Double kill.
The most important thing that can be passed down is wisdom.
ทุลักทุเลชาแน ล
มันมีคนกันเวทแค่คนเดียวเนาะซีเนียลที่เหลือไม่ได้ออกกันเวทแล้วนี่คือ
Let the water flow.
เวทฉ่ำสี่ เวทสี่ฉ่ำฉ่ำแม้แต่ฟอร์เรนก็ไม่ได้อ๋อฟอร์เรนกันเวทใครอะฟอร์เรนกับซีเนียลกันเวท
Still believe in light, just not in the
ฮะ
An enemy has been defeated.
ตึงมือมาก เป้ปะเป้เล่นดีมาก
Come on!
เย้ ขอบคุณครับ